ค่ะ
บ้างคะตื่นเต้นไหมใกล้แล้วใกล้ได้เห็นหน้าแล้ว
ซิงเสียงอ่ะซิงเสียง
อ่าโอเคแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเนาะ
พร้อมเอาไป
ตอนนี้ห้าเดือนแล้วค่ะ
อ่าตื่นเต้นไหมคะใกล้จะได้เห็นหน้าแล้วอีกแป๊บเดียว
คือจริงๆก็ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เราก็แบบไม่รู้ว่าเราจะทำตัวยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะอืมมันก็เป็นไปด้วยเต็มไปด้วยความกังวลเนาะแล้วก็หาข้อมูลไปด้วยในตัวค่ะ
จะนั่งจะนอนนี่ลำบากมากขึ้นไหมนุ้ย
อะไรนะคะ
จะนั่งจะนอนนี่ลำบากมากขึ้นไหม
โอ้โหคือคือเปลี่ยนไม่ใช่ตัวเองอะค่ะคือตั้งแต่เริ่มท้องใหม่ๆแล้วคุณหมอก็บอกว่าให้เปลี่ยนพฤติกรรมนะคือเราต้องเดินช้าลงนะไม่งั้นเราจะปวดหลังนะคะตอนนี้ก็ก็ก็ทุกทำทุกอย่างคือช้าลงเวลานอนเวลาจะพลิกตัวเวลาจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เปลี่ยนไปเรียบร้อยมากขึ้นไหมพี่
ก็ ใช่ใช่ใช่เราก็ต้องทำทุกอย่างแบบนิ่มๆค่อยๆเดินแล้วก็ต้องดูก่อนว่าทางที่เราจะไปเนี่ยมันมีอะไรสะดุดไหมอะไรอย่างเงี้ยจากแต่ก่อนที่เราชอบแบบเดินเร็วๆเดี๋ยวนี้เราก็ต้องแบบช้าลงอย่างเงี้ยค่ะเออ
แพ้ท้องยังมีอยู่ไหมคะหรือว่าหาย
หายแล้วโอ้ยเวลาหายก็หายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อยากกินอะไรเป็นพิเศษ
มันไม่น่าเชื่อตอนนี้ก็คือกินได้ทุกอย่างเลยค่ะอืม
และการกินคุณสามีดูแลเหมือนเดิม
อ๋อเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าเดิมเนี่ยตอนแพ้ท้องเนี่ยแพ้ฝีมือสามี
หาจุด
แพ้ฝีมือทำอาหารของสามีกินไม่ได้ได้กินก็ไม่ได้ทิ้งเอาไปทิ้งอย่างนี้เลยสงสารเขาเหมือนกันแต่ว่ากินไม่ได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกินได้แล้วปอนเขาก็เลยเหมือนกับว่าเอ่อรับผิดชอบทำอาหารเช้าให้กินทุกมื้อค่ะแล้วตอนนี้คุณหมอก็บอกว่าให้เพิ่มโปรตีนหน่อยเพราะว่านุ้ยชอบกินแต่ผลไม้ คุณหมอก็บอกว่าเออน้องอาจจะตัวเล็กไปนะหนึ่งให้คุณแม่พักผ่อนเยอะๆสองก็คือว่าให้เพิ่มโปรตีนค่ะปอนเขาก็จะพยายามหาแบบเอ่อโปรตีนที่มันไขมันน้อยอย่างเช่นเป็นพวกเนื้อปลา ใช่ไหมคะแล้วก็ไข่อย่างเงี้ยค่ะอืมก็พยายามคิดเมนูให้ให้กินให้มันหลากหลายค่ะ
ตอนนี้สรุปเรื่องชื่ออะไรแล้วยังยังทะเลาะกันอยู่ไหม
ยังไม่ได้เริ่มทะเลาะเลยเพราะว่ายังไม่ได้ชื่อเลย
แต่ตอน
อ๋อ
ค่ะ
แรกบอกอยากตั้งชื่อเป็นของกินแต่พี่ปอนไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคือจริงๆอ่ะนุ้ยเองที่ไม่ยอมปอนเขาแบบยังไงก็ได้ แต่คือตอนนี้นุ้ยอยากกินทุเรียนแล้วปอนก็บอกว่า ให้ลูกชื่อทุเรียนเลยไหม
เออ
เดี๋ยวก่อน
แต่ก็ยังไม่ได้ชื่อ
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เลยค่ะยังไม่ได้เลยค่ะ
แน่นอน
อันนี้มีไปปรึกษาสินแสหรืออะไรไหม
ต้อง พระพระอาจารย์อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็ก็เออตอนนี้ยังค่ะแต่ว่าคิดว่าในข้างหน้าก็อาจจะต้องถามผู้รู้นิดนึงว่าที่จะคอยช่วยแนะแนวทางว่าเออตัวอักษรอะไรใช้ได้ตัวอักษรอะไรยังไงอย่างเนี้ยเนาะใช่ไหมคะ
ตอนนี้มีวิตกกังวลอะไรยังไงเป็นพิเศษไหมคะช่วงนี้
คือตอนนี้เนี่ยนะคะก็จะต้องสังเกตว่าลูกดิ้นหรือเปล่าแล้วก็ดิ้นเนี่ยเอ่อบ่อยแค่ไหนนะคะดิ้นน้อยลงไหมแล้วก็ตอนนี้กังวลเรื่องเรื่องเพิ่มโปรตีนมากกว่าเรื่องอาหารการกินเพราะว่าคุณหมอบอกว่าน้องผอมไปนิดนึง ค่ะ
เริ่มมีเตรียมซื้อของพี่ขอบ้างยังเพราะเราก็เริ่มรู้แล้ว
ไม่
ไม่ได้
อ๋อเป็นเคล็ดเลยใช่ไหม
เขาถือ อืมถือหลายอย่างเลยตอนนี้ใครบอกถืออะไรถือหมดเลยอืม
แสดงว่าเราก็ถือเคล็ดเหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแบบกลัว
ใช่ก็คือโบราณเขาว่ายังไงเนอะเราก็แบบเราก็เชื่อไว้ก่อนดีกว่าใช่ไหมคะเราก็เลยบอกว่าเออเออเขาไม่ให้ซื้อของก็ไม่ซื้อค่ะ
แล้วถ้าเพื่อนๆแบบซื้อมาฝากก็ยังไม่รับ
ยังไม่ให้บอกยังไม่เอายังไม่เอาไม่รับ
เขารู้ใช่ไหมครับ
บอกเก็บไว้ก่อน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รอคลอดทีเดียวแล้วค่อยแบบเตรียมหรือจัดการ
ใช่เพราะว่าคือนุ้ยเชื่อว่าอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยเอ่อพอเราอยู่ในช่วงอยู่โรงพยาบาลเนาะอาจจะต้องอาจจะมีเวลาสักพักหนึ่งอะค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ก็มีเพื่อนบางคนก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะเอ่อจองอันนี้นะจองอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแต่ว่า
แล้วเราได้จองโรงพยาบาลอะไรอย่างงี้ไว้เรียบร้อยยัง
ก็คือก็คือฝากครรภ์ไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ
กำหนดคลอด
ครับ
ช่วงสิงหาคมค่ะน่าจะเป็นเอ่อโรงพยาบาลรามาธิบดี
แผนไว้ยังคะนุ้ยว่าจะผ่าหรือว่าจะคลอดธรรมชาติ
กะเอาให้ตรงวันแม่เลยไหม
คุณหมอนะตอนนี้คุณหมอบอกว่าผ่า ผ่าเพราะว่าคุณหมอดูดูแล้วเนี่ยดูจากตัวนุ้ยด้วยนะคะแล้วก็คุณหมอบอกว่าถ้าจริงๆเนี่ยถ้าคุณแม่จะคลอดเองเนี่ยร้อยละสามสิบก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณแม่อยากจะคลอดเองเนี่ยต้องผ่าคลอดอยู่ดีแล้วคุณหมอบอกว่าถ้าถึงตอนนั้นเนี่ย เราต้องโดนสองเด้งก็คือเจ็บท้องคลอดด้วยแล้วก็ต้องมาผ่าคลอดด้วยคุณหมอบอกว่าจะว่าคุณหมอไหม ว่าทำไมไม่ให้หนูผ่าตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็เลยบอกว่าณตอนนี้เนี่ยนวัตกรรมในการในการผ่าท้องคลอดเนี่ยก็คือคือมีความทันสมัยมากขึ้นแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับทั้งตัวคุณแม่เองแล้วก็ลูกน้อยเองเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นด้วยรวมถึงนุ้ยก็เป็นห่วงว่าอ้าวหลายๆคนบอกฟื้นตัวจะช้ากว่าคลอดธรรมชาติหรือเปล่าคุณหมอบอกว่าต่างกันแค่วันเดียว เพราะฉะนั้นคุณหมอบอกว่าเน้นที่สุดก็คือความปลอดภัยของของคุณแม่และลูกคุณหมอก็เลยบอกว่าดูดูจากตัวเราแล้วด้วยอะค่ะว่าเออน่าจะน่าจะผ่าคลอดก่อนนะแผนตอนนี้นะคะแต่ว่าใกล้ๆก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าเกิดปวดท้องคลอดแล้วต้องคลอดธรรมชาติเราก็จะต้อง ตอนนั้นเราก็ต้องทำอ่ะ
พร้อมพร้อมรับกับมัน
ใช่เราก็ต้องเตรียมใจรับ
แล้วทุกวันนี้ยังกลัวการผ่าคลอดอยู่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ คือเราก็คือทุกอย่างแหละการการที่การที่เวลาเราจะผ่าหรือว่ามันเป็นช่วงเวลายิ่งใหญ่ของชีวิตเนาะเราก็จะมีความกังวลนะคะแต่ว่าเราก็เชื่อในในคุณหมอที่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 เราไปฝาก <laughs> ฝากสุขภาพเราไว้นะคะคุณหมอก็อธิบายทุกอย่างแล้วก็เอ่อให้เราอ่านหลายๆอย่างนะคะก็ทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็เตรียมพร้อมค่ะ
วันคลอดนี่คือคุณสามีต้องเข้าไปอัดคลิปถ่ายคลิปอะไรให้กำลังใจด้วยไหม
คือจริงๆตอนนี้ไม่แน่ใจว่าทางโรงพยาบาลจะให้หรือเปล่าเพราะว่าแต่ละโรงพยาบาลจะจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือแต่ว่าคงจะเข้าไปให้กำลังใจน่าจะได้แต่ปอนก็บอกว่า ไม่เป็นไรปอนสามารถเห็นเลือดได้นะปอนไม่เป็นลมหนูก็บอกว่า แต่เธอไม่เคยเห็น หน้าท้องข้างในฉันนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาเตรียมตัวขนาดไหนครับพี่นุ้ยยังเห่ออะไรอย่างงี้ไหมครับ
เห็นแล้วว่าทงนิทาน
มีไปฝึกอะไรอย่าง
เขาก็
ร้อง
งี้
โอ๊ยร้องเพล
เพลง
อ๋อให้ลูกให้น้อง
ง เขาร้องเพลงเขาเหอะคือโดยเฉพาะเรื่องกินเนี่ยขอให้บอกอยากกินอะไรเนี่ยจัดให้แต่บางทีก็มีเหมือนกันว่าแบบ อ่ะอยากกินอันนี้แล้วเอาเปลี่ยนใจแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนใจกระทันหันเขาก็จะมีบ้างแต่เขาก็แบบพยายามตามใจเพราะว่าเขารู้ว่าแบบพอเวลาเราเราอยากกินอ่ะแล้วเรากินแล้วเราเราอารมณ์ดี เขาก็จะดีใช่อารมณ์ดีด้วย
พี่ปอนมีแอบคุยกับ
ค่ะ ไม่ได้นะลูกจำเสียงพี่มดดำได้แล้วนะเออไม่ก็เสียงพี่หนุ่มกรรชัยแล้วนะใช่ไหมก็เลยบอกว่าต้องเรียกแล้วต้องคุยเขาก็ร้องเพลงก็ให้เลือกเพลงเป็นการบ้านให้เลือกเพลงนะวันนั้นพี่หนิงก็ให้นิทานมาพี่หนิงสไลฉัตรให้นิทานมาก็ให้ให้เล่าให้ฟังอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามคุยเวลาเวลาที่ลูกดิ้นเนี่ยลูกเตะเนี่ยนุ้ยก็พยายามให้ให้ให้เอามือเขาเนี่ยมาจับ มาจับมาสัมผัสแล้วก็ให้เขาเนี่ยคุยกับลูกค่ะ
สรุปก็ลูกสาวใช่ไหมครับพี่
ลูกสาวค่ะ
อ่าลุ้นหน้าเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่
ให้เหมือนพ่อดีกว่า
อ่าลูกสาวเหมือนพ่อแล้วดี
ค่ะนิสัยด้วย
พี่ปอนต้องไว้หนวดอะไรอย่างงี้ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆไหมครับก่อนที่ลูกจะยังไม่คลอดอะไรเงี้ย
อะไรนะ เออพ่อบอกไม่เป็นไรมีแม่แล้ว
อ๋อ อืมโอเคครับ
โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับพี่นุ้ย
อะไรนะ ไม่เจ็บมันเกร็ง
มันเต็ง
มันมัน